ไปดูสภาพอากาศตามต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าหนักหน่อยก็คือเหนือกับอีสานค่ะ อย่างเชียงใหม่เนี่ยมีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากลงมาด้วยนะคะ ตกหนักบนดอยสูงในเขตอำเภอจอมทองค่ะ น้ำป่าหลากลงมาตามลำห้วย ส่งผลให้น้ำตกแม่กลาง แล้วก็น้ำตกแม่ยะ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี่ภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ สีแดงขุ่นด้วยค่ะ
ก็เลยทำให้ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ตอนนี้สั่งปิดน้ำตกทั้งสองแห่งเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวแล้วไม่เพียงแค่นั้นนะครับที่เชียงใหม่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยคุณกฤษยามเนี่ยก็บอกด้วยว่าตอนนี้เกิดน้ำป่าไหลหลากในบริเวณน้ำตกอีกสองแห่งก็คือน้ำตกแม่สาที่หมู่หนึ่งตำบลแม่แรมและก็น้ำตกตาดหมอกตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมนะครับก็พิจารณาแล้วอาจจะเกิดอันตรายแก่นักท่องเที่ยวก็ขอปิดบริการการท่องเที่ยวในพื้นที่น้ำตกทั้งสองแห่งนี้เช่นกันเท่ากับว่าเชียงใหม่เนี่ยปิดไปสี่แห่งเลย
ค่ะ ขณะที่อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารที่อำเภอเมือง ต้นสนสามใบหรือว่าสนเกี้ยอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี ขนาด สอง คนโอบสูงกว่า สี่สิบ เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร โค่นลงมาทับบันไดนาคขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดทางขึ้นวัดชั่วคราว แล้วก็ระดมเจ้าหน้าที่ไป ยี่สิบ กว่าคนเอาเลื่อย ตัดต้นไม้ที่ล้มทับนะคะ
แล้วก็ขนย้ายไม้ออกไปกว่า สามสิบ ท่อนนะครับใช้เวลาอยู่ สอง ชั่วโมงก่อนจะสามารถเปิดทางให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถกลับขึ้นไปกราบสักการะองค์พระธาตุได้ก็ถือว่าที่นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวบางรายนี่ก็ตัดสินใจถ่ายรูปต้นสนโค่นบันไดนาคไปด้วย
ค่ะ แน่นอนว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็ลือกันนะคะ ว่านี่จะเป็นอาถรรพ์หรือจะเป็นลางบอกเหตุร้ายหรือเปล่า เรื่องนี้กรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพคุณวันลบนามวงพรหมบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่สามารถห้ามได้ แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายทางวัดก็จะจัดงานทำบุญสืบชะตาค่ะ จะสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อแบบล้านนา หลังจากที่บูรณะปฏิสังขรณ์บันไดนาคเสร็จแล้วนะคะคือบันไดนาคกับสิ่งก่อสร้างจุดอื่นๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานค่ะ ขึ้นทะเบียนไปเฉพาะบริเวณองค์พระธาตุสูง สิบแปด เมตร เพราะฉะนั้นพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยทางวัดก็สามารถบูรณะบันไดนาคได้เลยนะคะ
ครับไม่ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ส่วนที่ลำปางครับที่ลำปางนะครับก็มีรายงานว่าฝนที่ตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเย็นของคืนก่อนนะครับก็มีน้ำก้อนใหญ่เหนืออุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลไหลหลากผ่านมาตามลำห้วยต่างๆแล้วก็ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนจำนวนอย่างน้อยๆยี่สิบหลังคาเรือนนะครับโดยเฉพาะบ้านข่วงหมู่ที่สิบตำบลปงยางคกที่แล้วก็ที่บ้านสันทรายหมู่ที่หนึ่งตำบลเวียงตานะครับมวลน้ำเนี่ยมาเร็วแล้วก็ไหลเชี่ยวชาวบ้านบอกว่าไม่สามารถเก็บของขึ้นที่สูงได้ทันทรัพย์สินก็ได้รับความเสียหายกันไปแล้วก็มีรายงานด้วยว่าสัตว์เลี้ยงไก่เอ่ยเป็ดเอ่ยถูกกระแสพัดหายไปจำนวนหลายสิบตัวครับ
ลำปางนี่เห็นว่าในพื้นที่เขตเทศบาลนครลำปางฝนตกหนักจนกระทั่งเครื่องบินของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเที่ยวบินที่มาจากสุวรรณภูมิเนี่ยจริงๆต้องลงจอดตอน เจ็ดโมงห้าสิบ ทัศนวิสัยไม่ดีก็ต้องบินวนอยู่เหนือน่านฟ้าลำปางประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ยังไม่เปิดอยู่ดีค่ะสำหรับท้องฟ้าที่สุดจากลำปางต้องไปลงที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่แทนนะคะ
ครับ
ข้ามฝั่งไปดูทางอีสานกันบ้างค่ะอีสานนี่ก็หนักหลายจุดนะคะอย่างเช่นขอนแก่นก็ฝนตกหนักค่ะส่วนที่นครพนมระดับน้ำโขงก็ใกล้วิกฤตนะคะอยู่ที่ระดับสิบเมตรห่างจากจุดวิกฤตแค่สามเมตรเท่านั้นเองค่ะแล้วก็มีน้ำเอ่อล้นกระทบพื้นที่ติดแม่น้ำโขงในเขตอำเภอเมืองบ้านแพงท่าอุเทนแล้วก็ธาตุพนมแล้วนะคะแล้วก็ยังมีน้ำท่วมอีกหลายจุดด้วยกันค่ะสำหรับที่นครพนม กาฬสินธุ์ก็ปรากฏว่าอิทธิพลจากพายุราอีถล่มถนน ลาดยางหมู่บ้าน ขาดเลยห้าร้อยเมตรค่ะ
ครับเป็นถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับทางเข้าบ้านตูมหมู่ที่สี่และก็หมู่ที่เก้าที่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดนี่ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะครับถูกน้ำป่าจากป่าดงระแนงเนี่ยไหลถล่มซัดนี่คือหลุดกันไปเป็นแผงๆเลยชาวบ้านบอกว่าฝนตกปุ๊บโอ้โหน้ำป่าจากดงระแนงมาพัดถนนลาดยางไหลไปทั้งแผ่นตกลงข้างทางอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เพิ่งจะทำใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะขณะที่น้ำป่าจากเขารังบ้านน้ำพุที่หมู่ที่สองตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนก็หลากลงสู่คลองบุษบงไปท่วมบ้านโพเตี้ยหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สี่ที่ตำบลศาลายาอำเภอชนแดนนะคะ
อ๋อจากดงระแนงนี่ไหม เออ กี่รอบแล้วที่มันไหลมาเนี่ยประมาณ
แล้วก็ปรากฏว่ารถทุกชนิดเนี่ยไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้มีชาวบ้านที่ออกไปหาปลาไปติดเกาะอยู่กลางน้ำค่ะติดอยู่นานหลายชั่วโมงเลยนะคะ ชื่อคุณนรินตาจันอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะคือไปหาปลาแล้วต่อมาน้ำป่าจากเขารังเนี่ยไหลลงมา ท่วมก็ทำให้ตัวคุณนรินทร์ติดอยู่เหมือนกับคนติดเกาะเนี่ยค่ะอยู่ตรงกลางกลับฝั่งไม่ได้ที่สุดก็ต้องใช้วิธีคือเอานักประดาน้ำเอาเชือกโรยตัวว่ายน้ำเข้าไป แล้วก็ไปช่วยคุณนรินทร์ขึ้นฝั่งได้สำเร็จนะคะปลอดภัยค่ะ นี่นี่เป็นช่วง ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือคุณนรินทร์นะคะ คือหาปลาอยู่ดีๆน้ำป่าเวลาหลากมาเนี่ยมาเร็วจริงๆค่ะตั้งตัวกันไม่ทันเลยนะคะ
ก็ดีที่ช่วยไว้ได้นะครับ
วิธีการก็คือต้องขึงเชือกเอาไว้เนี่ยค่ะแล้วก็เกาะมาตามเชือกนะคะเพราะว่าไม่งั้นกระแสน้ำที่แรงเนี่ยอาจจะพัดร่างของเราไปได้ค่ะ นี่แหละค่ะที่สุดก็ขึ้นฝั่งได้ปลอดภัยนะคะ
ส่วนที่พิษณุโลกนะครับสถานการณ์ฝนที่ตกหนักในพิษณุโลกตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่สิบสามเนี่ยก็ทำให้ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางนะครับมีฝนตกหนักแล้วฝนที่ตกหนักในเขตเทือกเขาสูงอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงก็ส่งผลให้ระดับน้ำในคลองชมพูเพิ่มระดับอย่างรวดเร็วน้ำนี่ไหลล้นตลิ่งตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสามของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ไหลบ่าเข้าท่วมอีกหลายหมู่บ้านเลยโดยเฉพาะที่บ้านปลวกง่ามหมู่เก้า น้ำจากคลองชมพูล้นตลิ่งบ้านเรือนประชาชนกว่าสองร้อยสี่สิบหลังคาเรือนพื้นที่การเกษตรโรงเรียนบ้านปลวกง่ามได้รับผลกระทบต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราวครับ